วันนี้หมอมี ห้า เรื่องที่เรามักเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องโรคปวดหัวมาเล่าให้คุณฟังกัน ข้อที่หนึ่ง หลายๆคนเวลามาเจอหมอที่ห้องตรวจเนี่ยมักจะบอกว่าเป็นไมเกรน พอหมอถามว่าทำไมถึงคิดว่าเป็นไมเกรนเขาจะบอกว่าก็เพราะว่าปวดหัวข้างเดียวไงแอะ อันที่หนึ่งเลยปวดหัวข้างเดียวไม่ใช่ไมเกรนเสมอไป จริงๆอาการปวดหัวข้างเดียวโอเคใช่เป็นอาการที่ เป็น hallmark อะเป็นอาการแบบเป๊ะๆเลยของโรคไมเกรนแต่ปวดหัวข้างเดียวเนี่ยเป็นโรคปวดหัวชนิดอื่นก็ได้อาจจะเป็นโรคปวดหัวชนิด tension โรคปวดหัวชนิด vascular นะครับโรคปวดหัวมีหลายแบบมากดังนั้นเนี่ยหนึ่งอย่าเพิ่งคิดไปเองว่าปวดหัวครึ่งซีกเป็นไมเกรนเพราะว่าการกินยาผิดบางครั้งแทนที่จะหายปวดหัวเนี่ยจะปวดหัวเพิ่มมากขึ้น สอง ไม่ค่อยชอบกินยาพาราเท่าไหร่คนไข้หลายๆคนชอบบอกหมอว่าเนี่ยไม่กินยาพาราหรอกเพราะว่ายาพารามันไม่ค่อยแรงเลยปวดหัวมันแรงมากยาพารามันเอาไม่อยู่หรอกขอกินยาตัวแรงๆได้ไหมผิดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยยาพาราเซตามอลหรือยาอื่นๆเนี่ยมีฤทธิ์แก้ปวดหัวได้แทบจะลดหลั่นกันไม่มากนะเคล็ดลับที่สำคัญในการกินยาคือกินเร็วไว้ก่อนคนไข้หลายๆคนจะชอบแบบยังปวดหัวไม่เยอะยังไม่ต้องกินยาก็ได้เดี๋ยวรอกินทีหลังก่อนเรามักจะไปกินยาตอนที่เราปวดหัวเยอะแล้วจนเราทนไม่ไหวพอเราทนไม่ไหวกินยาไปปุ๊บคิดว่าเราจะรออีกยี่สิบนาทีไหวไหมแน่นอนไม่ไหวแน่นอนเราก็จะรู้สึกว่ามันไม่ work เลยต้องไปกินยาใหม่แล้วต้องหายาตัวที่มันแรงกว่านี้แล้วก็ไปเอายาตัวอื่นยาตัวอื่นมากินสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นว่ากินยาเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นเอาใหม่นะครับทุกครั้งที่ปวดหัวเนี่ยรีบกินยาก่อนทันทีที่ปวดหัวปุ๊บเนี่ยกินยาก่อนได้เลยแล้วก็พักผ่อนพักสายตาก่อนด้วยไม่งั้นมันก็ไม่หายปวดหัวนะครับ ข้อที่สามคนไข้หลายๆคนคิดว่า กินยาแล้วเนี่ยต้องหายเลยหมอเจอบ่อยมากเลยที่ว่าตรวจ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 ไปนัดคนไข้มาบอกว่าหมอรักษาแล้วเนี่ยมันยังปวดอยู่เลยถามว่ายังปวดอยู่ยังไงก็สองเดือนปวดทีนึงแต่มันก็ยังปวดอยู่นะไม่มีการรักษาอะไรที่แบบ หายเลยตลอดชีวิตบ้างหรออันนี้ผิดนะครับโรคปวดหัวให้ตีซะว่าโรคปวดหัวเหมือนโรคหวัดกันละกันเนาะไม่มีการรักษาอะไรที่รักษา ตุ้มไปแล้วเนี่ยทั้งชีวิตนี้ไม่กลับมาเป็นหวัดเลยโรคปวดหัวเนี่ยหายแล้วก็เงียบไปเป็นพักๆแล้วก็กลับมาปวดใหม่ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเอาใหม่เนาะเวลาที่ปวดหัวถี่ๆเราก็จะรักษาแต่ว่าหลังจากนั้นเมื่อมันทิ้งช่วงห่างไปแล้วเนี่ยอันนั้นก็ถือว่าโรคปวดหัวมันเงียบจากเราไปพักหนึ่งแล้วแต่มันกลับมาใหม่ได้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยไม่มีการรักษาวิเศษอะไรที่รักษาไปหนึ่งทีปุ๊บชีวิตนี้ทั้งชีวิตจะไม่มีอาการปวดหัวเนาะถ้ามีหมอก็อยากกินเหมือนกันนะ ข้อที่ สี่ ความปวดหัวต้องสัมพันธ์กับความเครียดเสมอไป อันนี้ไม่จริงนะครับจริงอยู่ที่ว่าความเครียดเนี่ยทำให้คนปวดหัวได้ และจริงๆก็เป็น leading cause คือเป็นสาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้ปวดหัวได้ แต่จริงปวดหัวมาได้จากหลายสาเหตุมาก อย่างหมอ หมอจะปวดหัวเวลาที่มีอากาศชื้นเยอะๆ เพราะว่าหมอเป็นภูมิแพ้ก็จะมีอาการคัดจมูกแล้วก็ปวดหัวได้ เวลามีไข้อุณหภูมิร่างกายขึ้นสูงก็ปวดหัวได้ เจอแสงจ้าเสียงดังๆกลิ่นผิดปกติก็ทำให้ปวดหัวได้เช่นเดียวกัน เคล็ดลับเนาะ เราควรจะต้องรู้ว่าคนแต่ละคนเนี่ยจะมีอุปนิสัยในการปวดหัวแตกต่างกัน คือจะมีตัวกระตุ้นแตกต่างกัน เราควรจะสังเกตตัวเราว่าเวลาเราเจออะไรแล้วปวดหัว หมอมีคนไข้บางคน เวลากินขนมที่มันแบบมีแป้งมีผงฟูเยอะๆก็ปวดหัวได้เหมือนกัน ดังนั้นสังเกตดูพฤติกรรมการปวดหัวของตัวเองไว้ก่อน แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงสิ่งที่มันกระตุ้นทำให้ปวดหัว เพราะว่าปวดหัวถี่ๆมันก็ไม่ดีเนาะ ดังนั้นแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าความเครียดจะสัมพันธ์กับการปวดหัวก็จริง แต่ไม่ได้แปลว่าทุกการปวดหัวมาจากความเครียดนะครับ ลองสังเกตพฤติกรรมตัวเองด้วย สุดท้ายข้อที่ห้า การปวดหัวเท่ากับโรคเส้นเลือดสมองแตกอะอะอันนี้ก็ไม่จริงนะครับ จริงอยู่ที่ว่าอาการปวดหัวอาจจะเป็นอาการนำก่อนที่จะมีเส้นเลือดสมองแตก หรือคนไข้ที่มีเส้นเลือดสมองแตกก็จะมีการปวดหัวด้วย แต่สองอันนี้ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเหตุและเป็นผลกันเสมอไป คนไข้ที่เส้นเลือดสมองแตกหลายคนก็ไม่ได้ปวดหัว คนไข้ทุกการปวดหัวก็ไม่ได้นำไปสู่เส้นเลือดสมองแตกเช่นเดียวกัน แต่ถ้าคุณกังวลเรื่องเส้นเลือดสมองตีบหรือเส้นเลือดสมองแตกหรือเปล่า ควรจะต้องแวะไปตรวจกับโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้บ้าน และถ้าคุณอยู่ใกล้โรงพยาบาลเพชรเวชก็แวะมาเจอหมออุเทนได้เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ ห้า เรื่องสำหรับความเข้าใจผิดๆเรื่องปวดหัวนะครับ ก็ฝากเอาไว้เท่านี้ละกันไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ